โรคพิษสุนัขบ้ากลับมาถูกพูดถึงอีกครั้ง ภายหลังกรุงเทพมหานครออกประกาศเตือน สิบเอ็ด พื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าว และชุมชนโดยรอบแนวรัศมี ห้า กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร เก้า จุดเสี่ยง และสมุทรปราการ สอง จุดเสี่ยง ให้เฝ้าระวังอันตรายโรคพิษสุนัขบ้า เนื่องจากพบสัตว์ป่วย เมื่อย้อนกลับไปดูข้อมูลพบว่าในช่วงปลายปี หกเจ็ด และต้นปี หกแปด กรุงเทพมหานครพบสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้า ในบริเวณพื้นที่เขตประเวศเช่นเดียวกัน ซึ่งกรุงเทพมหานครได้ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เฝ้าระวังและดำเนินการค้นหาสัตว์ต้องสงสัยและลงพื้นที่สอบสวนโรคหากมีใครถูกสุนัขกัดหรือข่วนขณะที่ผู้ว่าชัชชาติระบุสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ที่พบสุนัขป่วยนั้นขณะนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงแต่ก็ต้องไม่ประมาทเพราะเป็นโรคที่รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตซึ่งเคสล่าสุดมีผู้ถูกกัดหนึ่งรายแต่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันแล้วรวมทั้งไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตพร้อมระบุว่าปัจจุบันโรคพิษสุนัขบ้ายังมีอยู่โดยยังพบในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รกร้างเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตามยากที่ผ่านมาอยากให้โรคพิษสุนัขบ้าในกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์แต่ก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่บ้างทั้งนี้เมื่อต้นปีก็ยังพบในพื้นที่เขตประเวศแถวกองขยะจึงอยากขอฝากประชาชนให้เลี้ยงสัตว์ด้วยความระมัดระวังไม่ควรปล่อยให้ออกนอกบ้านและคนที่ไปสัมผัสสัตว์ที่ต้องสงสัยก็ต้องรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคและแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยส่วนมาตรการและแนวทางเฝ้าระวังและป้องกันโรคในพื้นที่ควบคุมโรคนั้นสำนักอนามัยร่วมกับทีมสหวิชาชีพค้นหาผู้เสี่ยงสัมผัสสัตว์ต้องสงสัยหรือสัมผัสโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์รวมทั้งนำสุนัขจรจัดในพื้นที่รัศมีการพบโรคเข้ากักสังเกตอาการที่ศูนย์ควบคุมสุนัขกรุงเทพมหานครประเวศแล้วเก้าตัวโดยระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในประชาชนกลุ่มเสี่ยงสัมผัสแล้ว สามสิบหก โดส ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ทั้งสุนัขและแมว สี่สิบห้า ตัว อย่างไรก็ตามที่ผ่านมากรุงเทพมหานครมีการร่วมมือกับหลายมูลนิธิ เช่นมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยดำเนินโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันสุนัขและแมวในกรุงเทพรวมทั้งมีหน่วยบริการเคลื่อนที่ของสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันในพื้นที่ต่างๆทั่วกรุงเทพ โดยในปี หกแปด นี้กำหนดเป้าหมายฉีดวัคซีนป้องกันให้แก่สัตว์เลี้ยงและสัตว์จรรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัว สุดท้ายต้องเน้นย้ำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์จรและหากถูกกัดหรือสัมผัสสัตว์ที่มีอาการผิดปกติเช่นกระวนกระวายไม่อยู่นิ่งกัดทุกอย่างที่ขวางหน้าตัวแข็งน้ำลายไหลลิ้นห้อยหรือสัตว์เสียชีวิตให้รีบล้างแผลและพบแพทย์ทันทีรวมถึงแจ้งไปยังกลุ่มควบคุมและพักพิงสุนัขสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักงานปศุสัตว์พื้นที่กรุงเทพหรือสำนักงานเขตในพื้นที่